ดูให้จบแล้วจะรู้ 3 จุดพลิกผันในคำตัดสินของศาลฎีกาที่คนไทยต้องรู้ คดีนี้จำเลยยิงผู้ตายแล้วหั่นศพศาลอุทธรณ์ตัดสินว่าผิดฐานฆ่าโดยไตร่ตรองและฆ่าโดยทรมาน แต่จุดพลิกที่ 1 ศาลฎีกายกฟ้องข้อหาฆ่าโดยทรมาน เพราะศาลมองว่าการที่จำเลยใช้ปืนยิงที่ศีรษะก่อน แสดงว่ามีเจตนาฆ่าให้ตายทันที ไม่ใช่เจตนาทรมาน ส่วนการหั่นศพทีหลัง แม้จะโหดเหี้ยม แต่เป็นการกระทำเพื่อปิดบังคดี ไม่ใช่การทรมานก่อนตายครับ จุดพลิกที่ 2 ศาลยืนยันฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน จ้า เพราะการที่จำเลยเตรียมทั้งอาวุธปืน และมีดชำแหละที่ไม่จำเป็นต้องมีไว้ในห้องพัก แสดงว่ามีการวางแผนและตระเตรียมการไว้ล่วงหน้าครับ จุดพลิกที่ 3 บันดาลโทสะฟังไม่ขึ้น จำเลยสู้ว่าที่ทำไปเพราะบันดาลโทสะถูกผู้ตายบอกเลิก แต่ศาลฎีกาไม่รับฟัง และได้ให้แง่คิดที่คมมากว่า ความรักคือการปรารถนาดี การฆ่าเพราะเขาไม่รัก คือความเห็นแก่ตัว หาใช่ความรักไม่ สุดท้ายศาลลดโทษจากประหารชีวิต เหลือจำคุกตลอดชีวิต เพราะจำเลยรับสารภาพครับ แล้วเพื่อนๆ คิดว่ายังไงครับ กับประเด็นบันดาลโทสะ คิดว่าการที่ถูกคนรักบอกเลิก มันรุนแรงพอที่จะใช้อ้างเป็นเหตุบันดาลโทสะได้ไหม คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันครับ